เนี่ยพอไม่ไม่ใครอันนี้อะไรอันนี้อันนี้อะไร
ไม่ต้องมาทายผมนะไม่ต้องทายผมนะเฮ้ยพอแล้ว
เออเขาพอแล้ว เออเขามีงานเขามาเที่ยว
รู้ผมรู้ผมรู้ผมเด็กเพเนี่ยผมรู้
เออรู้
เออผมรู้
รู้พอแล้ว มาเสียชื่อ
เอาเสียเนี่ยเสีย
ไล่กลับหมดแล้วหมดกลับไปหมดแล้วกลับไปหมดแล้ว
เสียเสียเนี่ยเสียเนี่ยเสียจริงเสีย
จำหน้าไม่ได้เหรอฮะ
ไม่รู้ผมไม่เดินเยี่ยวมากี้
เอามาใครอ่ะ
ไอ้ไทยไหนไอ้ไทยอะนะไอ้เหี้ย
ไอ้ท้ายพวก
หน้าแตกเสื้อขาว
เฮ้ยเห็นเลือดอาบเป็นคน
หน้าแตก
ไม่ใช่ เห็นเลือดเลือดอาบเป็นคนอะใครอะ
มีหน้าช้ำอยู่อะ
มีหน้าปลาในเสื้อ
เออนั่นแหละใช่ปะล่ะหน้าปลาใช่
กูรู้แล้วกูเจ็บท้องเยี่ยวเลยกูวิ่งไม่ถูกเลยกู
มันตีกันตรงนี้เองใกล้ๆเนี่ย